ไตรโคเดอร์มาคืออะไร ไตรโคเดอร์มาเป็นจุลินทรีย์ประเภทหนึ่งนะครับ ในปกติแล้วในระบบนิเวศเนี่ยจะมีจุลินทรีย์ที่ดีไม่ดีอยู่มากมายนะครับ ผมขอยกให้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นจุลินทรีย์กลางๆนะครับผมอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นจุลินทรีย์ที่ไม่ดี และจุลินทรีย์ที่ดีเนี่ยมีอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จุลินทรีย์ที่ดีคืออะไร จุลินทรีย์ที่ดีคือจุลินทรีย์ที่ย่อยสลายอินทรีย์วัตถุในดินแล้วกลับมาเป็นปุ๋ยนะครับ บางจุลินทรีย์บางตัวก็จะเรียกว่าสามารถในการ กำจัดรักษาแก้ไขโรคพืชได้นะครับ จุลินทรีย์บางตัวก็จะสามารถกำจัดแมลงได้ วันนี้เรามาพูดถึงไตรโคเดอร์มาเป็นจุลินทรีย์ที่จะช่วยรักษาโรคพืชนะครับ หน้าที่ของเขาคือเมื่อเราใช้ไตรโคเดอร์มาไป ไตรโคเดอร์มาเป็นจุลินทรีย์ที่จะเข้าทำลายจุลินทรีย์ตัวอื่นทั้งหมดนะครับ เรียกว่าจุลินทรีย์ตัวอื่นทั้งหมดเนี่ยที่เป็นจุลินทรีย์ไม่ดีที่ทำให้เกิดโรค เมื่อโดนไตรโคเดอร์มาเข้าทำลายนะครับ อาการของโรคพืช โรคเชื้อราก็จะหายไปนะครับ เป็นที่มาว่าทำไมเราถึงใช้เชื้อไตรโคเดอร์มาในการรักษาและป้องกันโรคเชื้อราได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ